สาวจุ๋ยวรัทยาเผยภาพ เป็นบ้านหลังใหม่สร้างให้พ่อกับแม่เรียบง่ายสะดุดตาค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ที่สาวจุ๋ยเองเธอตั้งใจทุ่มเทที่จะสร้าง กับล่าสุดจุ๋ยวรัทยาเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะว่า บ้านไร่หมาเมินสวนผึ้งค่ะ ที่คุณพุฒก็ตั้งใจสร้างให้ป๊าป๊าหม่าม้าอบอุ่นน่าอยู่ เลื่อนดูแล้วน่าภูมิใจในตัวคุณพ่อจริงๆ ทุกบาททุกสตางค์หาเองหมดเลย เขาเชื่อว่าป๊าม้าเนี่ยภูมิใจในลูกชายคนนี้แน่นอน ทั้งกตัญญู ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน แม่น่ะรัก อีกหนึ่งชีวิตกำลังจะออกมาแล้วสู้ต่อไปค่ะ หยุดหาเงินไม่ได้ค่ะจีจี้แม่งานนี้นะคะต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าบ้านในแต่ละมุมแต่ละซอกนั้นน่าอยู่ และก็มีความร่มรื่นในตัวสูงมากค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ